ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เมื่อลูกค้านำรถมาหน้าร้าน เราจะต้องนำใบตรวจรับรถไปตรวจรับรถลูกค้า ใบตรวจรับรถจะประกอบไปด้วย วันที่เวลา รถยี่ห้ออะไร รุ่นอะไร ทะเบียนรถลูกค้า สภาพก่อนติดตั้ง และบริการที่ได้รับจากทางร้าน รวมถึงการลงชื่อลูกค้าและการขอเบอร์ติดต่อกลับค่ะ จะทำการตรวจเช็คสภาพรถนะคะ ทั้งภายนอกและภายใน หาตำหนิ ก็กันกรณีที่บางทีลูกค้าอาจจะยังไม่เห็นตำหนิรถก่อนที่จะมาถึงร้านนะคะ หลังจากนั้นเขียนรายละเอียดลงไปในใบตรวจรับรถและให้ลูกค้าเซ็นรับทราบค่ะ เมื่อตรวจรับรถเสร็จแล้ว เราก็จะต้องถ่ายรูปลงไลน์กลุ่มค่ะ เป็นการถ่ายรูปรถก่อนติดตั้งนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยรูปรอบคัน แล้วก็เน้นตรงบริการที่เราจะทำให้ลูกค้า ก็คือถ้าลูกค้ามาติดฟิล์ม แล้วก็จะถ่ายเน้นฟิล์มไว้เพื่อเป็น before after ให้มินไปแต่งรูปก่อนทำหลังทำลงเพจค่ะ และขั้นตอนที่ 2 นะคะ สิ่งที่เห็นตอนนี้ก็คือเป็นวิธีการถอดที่ปัดน้ำฝนค่ะ อย่างแรกเปิดฝากระโปรงรถขึ้นนะคะ และงัดฝาปิดที่ปัดน้ำฝนข้างล่างอะค่ะ จะมีเป็นน็อตอยู่ พอแงะออกมาเห็นน็อตนะคะ แล้วก็ไขน็อตออก หลังจากไขน็อตออกแล้ว ปิดฝากระโปรงลง และทุบเบาๆนะคะ ตรงโคนด้านล่าง ก็จะสามารถหยิบที่ปัดน้ำฝนออกได้เลยค่ะ แต่ต้องระวังนะคะ ต้องทุบเบาๆ เพราะว่าเสี่ยงที่จะทำให้กระจกแตกได้ค่ะ และนี่คือขั้นตอนของการแกะแผงจิ้งหรีดนะคะ เปิดฝากระโปรงรถขึ้น แล้วก็สังเกตตำแหน่งกิ๊บดีๆ ว่าอยู่ตรงไหน แล้วก็แกะตามตำแหน่งกิ๊บค่ะ อันนี้จะต้องระวังไม่ให้กิ๊บหักหรือว่าเกิดความเสียหายนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นกรณีที่กิ๊บหักหรือว่าเกิดความเสียหายอยู่แล้ว ควรแจ้งให้กับลูกค้าทราบ เมื่อถอดแผงจิ้งหรีดเสร็จแล้วนำออกด้านนอกรถและปิดฝากระโปรงเพื่อทำขั้นตอนต่อไปค่ะ เมื่อถอดแผงจิ้งหรีดเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการแกะคิ้วกระจกหน้าค่ะ การแกะคิ้วกระจกหน้าจะต้องสังเกตคิ้วกระจกเดิมของลูกค้าว่าสามารถใช้ได้ไหม ในกรณีที่คิ้วกระจกแข็งหรือเกิดความเสียหายอยู่แล้ว ต้องแจ้งให้ลูกค้าทราบว่าจะต้องเปลี่ยนคิ้วกระจกใหม่เพื่อให้ลูกค้าตัดสินใจก่อน ส่วนถ้าเป็นคิ้วกระจกที่สามารถใช้ต่อได้นะคะ เราจะต้องค่อยๆถอดอย่างระมัดระวัง อย่าให้เกิดความเสียหาย เมื่อถอดคิ้วกระจกเสร็จแล้วจะต้องนำคิ้วกระจกไปล้างทำความสะอาดค่ะ และนำไปตากแดดไว้เพื่อเวลาเราเอามาใส่กลับเหมือนเดิมอะค่ะ จะได้ใส่ง่าย ถ้าเป็นรถที่ไม่มีคิ้วกระจกหน้าสามารถข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยค่ะ เมื่อถอดคิ้วกระจกหน้าเสร็จแล้วนะคะ ให้เราเข้ามาหน้ารถค่ะ เข้ามาหน้ารถในที่นี้นะคะ เราจะต้องมาเก็บของหน้าคอนโซลหน้าของลูกค้าใส่กล่องให้เรียบร้อยนะคะ รวมถึงพรบและการถอดกระจกมองหลังค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะเป็นการถอดกาบข้างนะคะ เพื่อที่จะเป็นการเตรียมพร้อมในการถอดกระจกเป็นขั้นตอนต่อไปค่ะ หลังจากเก็บของหน้ารถเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนของการถอดกระจกค่ะ กรณีที่จะต้องถอดกระจกคนเดียวนะคะ ให้ใช้ตัวตัดกาวกระจกนะคะ สอดไปที่บริเวณขอบนะคะ และใช้แรงดึงนะคะ เพื่อให้กาวกระจกขาดนะคะ ตามคลิปเลยค่ะ เราจะดึงไปทีละด้านนะคะ ให้ครบ 3 ด้านเลยค่ะ ทั้งซ้ายขวาและด้านบนนะคะ หลังจากนั้นนะคะให้เข้าไปหน้ารถค่ะ และใช้มีดคัตเตอร์นะคะ กรีดกาวด้านล่างกระจกนะคะ ในการกรีดนะคะจะต้องระวังคอนโซลหน้ารถของลูกค้าไม่ให้เกิดรอยด้วยนะคะ เราก็จะค่อยๆกรีดไปนะคะ ทีละด้านนะคะ จนสุดนะคะ ถ้ากรีดหมดแล้วเรียบร้อย เราก็จะสามารถถอดกระจกออกได้เลยค่ะ ในกรณีที่ต้องถอดกระจก2คนจะใช้สลิงเป็นการถอดกระจก โดยใช้สลิงดึงตรงหัวมุมของกระจกเพื่อให้กาวขาด เมื่อกาวขาดแล้วจะใช้สลิงสอดเข้าไปด้านใน1ด้าน และช่วยกันดึงจากข้างนอกและข้างใน การดึงสลิงจากด้านในจะต้องระวังแผงหลังคาด้านบน ไม่ให้เกิดความเสียหายและไม่ให้สลิงเข้า ส่วนด้านล่างจะใช้แผ่นเหล็กรองเพื่อระวังคอนโซลลูกค้าไม่ให้เป็นรอยค่ะ หลังจากที่ใช้สลิงดึงจนกระจกใกล้หลุดแล้ว ให้นำตัวดูดกระจกมาแปะกระจกจากด้านนอก เพื่อที่เราจะยกออกหลังจากที่ดึงสลิงเสร็จแล้วค่ะ หลังจากที่ถอดกระจกเสร็จแล้วก็จะเป็นขั้นตอนการทำความสะอาดโครงรถค่ะ ก็คือการขูดกาวออก ตัวนี้จะใช้อุปกรณ์ในการขูดกาวนะคะ ขูดกาวตรงขอบออกให้สะอาด ขูดทั้ง4ด้านเลยนะคะ ทั้งด้านซ้ายด้านขวาด้านบนและด้านล่างค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำการเช็ดโครงกระจกค่ะ โดยเอาผ้าเปียกนะคะ เช็ดทำความสะอาด แล้วก็ใช้ผ้าแห้ง หลังจากนั้นนะคะ ใช้ไดร์ลมเป่านะคะ เพื่อเอาเศษฝุ่นออก และทำให้โครงกระจกแห้ง เพื่อที่จะทำขั้นตอนต่อไปค่ะ เมื่อทำความสะอาดโครงเสร็จแล้วในกรณีที่โครงของลูกค้าผุหรือเป็นสนิมต้องขูดสนิมออกนะคะ แล้วก็ใช้สีโป๊อุดรอยเพื่อไม่ให้น้ำเข้าค่ะ เราก็จะทาไปตรงที่เป็นรอยผุ หลังจากนั้นรอให้แห้งสักครู่ก็จะทำขั้นตอนต่อไปได้เลยค่ะ หลังจากที่ทำความสะอาดโครงรถเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการทาน้ำยาดำ เราจะทาน้ำยาดำรอบโครงรถเพื่อไม่ให้เป็นสนิมนะคะ เราจะเน้นไปในจุดที่เห็นสีโครงตอนที่เราขูดกาวออกค่ะ เมื่อเราทาน้ำยากันสนิมรอบโครงเรียบร้อยแล้วก็จะนำเทปขุ่นมาแปะรูด้านบน และใช้กาวกระจกยิงปิดรู เมื่อยิงปิดรูเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำตัวรองกระจกมาติดกาวร้อน และติดตรงขอบด้านล่าง ทั้ง 3 จุด ซ้ายขวาและกลาง ก็จะจบขั้นตอนการเตรียมโครงเพื่อที่จะวางกระจกค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะจะเป็นขั้นตอนของการเตรียมกระจก ในกรณีที่เราถอดวางใหม่ เราจะต้องทำความสะอาดกาวเก่าที่กระจกก่อนนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นกระจกใหม่ข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลย หลังจากนั้นทาน้ำยาประสาน โดยการทาน้ำยาประสานรอบตัวกระจกเลย เมื่อทาน้ำยาประสานรอบตัวกระจกเรียบร้อยแล้ว เราจะทำการยิงกาว ยิงกาวตามรอยที่เราทาน้ำยาประสานไว้ค่ะ เมื่อเรายิงกาวรอบกระจกเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็จะนำตัวยางรองกันกาวล้นมาใส่ด้านในค่ะ จะใส่ให้รอบเลยทั้งด้านซ้ายด้านขวาและด้านบน หลังจากนั้นจะนำคิ้วกระจกมาใส่ด้านนอก พร้อมที่จะติดตั้งกระจกเป็นขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนการวางกระจกก็จะมี1คนยืนประจำตำแหน่งด้านหน้า และอีก1คนยกกระจกมา เมื่อเข้าที่แล้วให้คว่ำกระจกลง และตรวจความเรียบร้อยทั้งด้านซ้ายด้านขวา ว่าเราวางกระจกตรงและสวยงามหรือไม่ ถ้าวางกระจกตรงและสวยงามแล้วให้ใช้มือทุบเบาๆ เพื่อให้กาวแนบไปกับโครงกระจก หลังจากนั้นใช้เทปใส 3M แปะเพื่อยึดตัวกระจกไว้กับตัวรถไม่ให้กาวเลื่อน หลังจากนั้นให้เอาตัวจับกระจกออกและเช็ดทำความสะอาดกระจกให้ลูกค้าก่อนที่จะส่งงาน งานเสร็จแล้วเราก็จะถ่ายคลิปถ่ายรูปเพื่อที่จะส่งงานเข้ากลุ่มเหมือนกับตอนที่เรารับรถครั้งแรกค่ะ จบขั้นตอนของการติดตั้งกระจกเรียบร้อยค่ะ